สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวถนนวงสว่างนะครับ ถนนวงสว่างนี้เคยมา ก็หลายเดือนแล้วล่ะนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยจะเริ่มจากนี้เลย พระราม7เลาะตามถนนวงสว่างตลอดเส้นทางนะฮะ นี่ฮะตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทุบตึกแถวนะฮะกำลังน่าจะก่อสร้างเป็นคอนโดหรืออะไรเนี่ย อันนี้ยังไม่มีอะไร ขึ้นป้ายไว้นะฮะตรงนั้น แล้วก็ในเรื่องราวของหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับถนนวงสว่างเนี่ยเคยทำไปนะครับ ตรงนี้ก็ นานหลายเดือนปรากฏว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมี ก็คือตึกร้างว่างเปล่าค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าจะทดแทนด้วยตึกสูงๆเป็นพวกคอนโดมิเนียมนะครับ จะเยอะคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์โรงแรมพวกแมนชั่นพวกอะไรนี้ก็จะ ขึ้นแทนนะครับ ก็จะกลายเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแบบ คอนโดกันจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาคารสำนักงานเนี่ยอย่างตึกแถวเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดกันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ มีเปิดบ้างค่อนข้างที่จะนับร้านได้นะฮะนับได้เลย ตรงนี้นะครับเนี่ย ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีการเปิดก็ปกติ เส้นนี้ ก็ แอดมินมาเคยมา ก็หลายปีแล้วแหละนานแล้วล่ะก็คึกคักอยู่นะแต่ว่าหลังๆมานี่ก็ตามที่ท่านผู้ชมดูแต่ว่า ช่วงปลายๆอย่างเนี้ยช่วงนี้จะถึงแยกเนี้ย คอนโดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หนาหูหนาตาหนาแน่นกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้โดยเฉพาะตรงไอแอดมินทำปกเนี่ยตรงนี้จะเป็นช่วง นี้เลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ย ก็คือก่อนจะถึงแยกเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแหล่ง ชุมนุมคอนโดดังๆกันหลาย แบรนด์หลายยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้แล้วก็ที่ขึ้นมา แรกๆรู้สึกว่าจะชื่อ รัศดาสวีทหรืออะไรนี่แหละนานแล้วนะครับ ตรงนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพาร์คแลนด์มี เยอะเลยนะครับ ตรงนั้น ก็เห็นได้ว่าตรง วงสว่างตรงนี้ตึกแถว ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาซบเซานะครับ ปิดรกร้างว่างเปล่า เขาก็จะแห่กันขึ้นอยู่ที่ข้างบนเป็นตึกสูงๆหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย อันนี้รถติดนิดหน่อยฮะแต่ว่าอยากจะให้ดูบรรยากาศว่า ตึกตรงนี้เขาก็เช่านะครับ เป็นอาคารเช่าเป็นห้องเหมือนติดป้ายไว้ 1,500แต่ว่าจะมีหน้าต่างหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะเห็นติดป้ายไว้อยู่เหมือนกัน เนี่ยฮะแถวนี้แหละตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย แล้วก็จะขึ้นใหม่เนี่ยป้ายสีส้มๆเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นใหม่นี่ก็ของ แสนสิริหรืออะไรนี่แหละนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะถัดไปอันนี้ตึกสวยมากเลยนะตึกคู่ คอนโดนะครับ ตรงนี้ นี่แหละเริ่มตรงนี้ก็ เห็นแดงๆป้ายแดงๆนะครับอีกตึกหนึ่งโครงหนึ่งนะโครงการหนึ่งนะ อันนี้หรือ เนี่ยเห็นรูปแล้ว อันนี้ก็ ตึกสูงสวยงามเหมือนกันนะอันนี้คอนโดสองเจ้านี้คู่ขนานกันเลยที่จะ ทำการก่อสร้างนะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งติดตรงนี้ก็จะ ถัดจากบ้านหลังตรงนี้เนี่ยที่ต้นไม้ร่มรื่นชื่นจิตเนี่ย ก็จะเป็นแนวคอนโดที่ สร้างเสร็จแล้วก็มีคนอยู่เต็มกันไปหมดแล้วล่ะนะครับ ตรงนั้น เนี่ยตรงนี้ก็โอเคนะครับสำหรับฝั่งนี้แอดมินก็จะ ข้ามนะครับไออีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยตรงแยกตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นแหล่งคอนโดเลยแหละนะครับเนี่ย ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยมีหลายตึกหลายอาคาร มีทั้งคอนโดอาคารสำนักงานนะครับ ตรงนี้ ฝั่งทางด้านซ้ายมือแต่ฝั่งทางด้านขวามือเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแอดมินก็จะ เลี้ยวนะครับ อันนี้ด้านหน้าเป็นถนนรัชดาภิเษกนะที่จะมุ่งหน้าไปโน่นเลยนะครับ ประชานุกูลหรือว่าวิภาวดี ส่วนทางด้านขวามือก็ไปบางซ่อน เตาปูนซ้ายมือก็ ไปจังหวัดนนทบุรีนะครับแอดมินก็จะเลี้ยวตรงนี้แหละนะครับ ตรงใต้สะพานตรงนี้ เลี้ยวกลับมาตรงนี้แต่ก่อนเป็นเซ็นทรัลนะครับบิ๊กซีตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีบิ๊กซีมาแทน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แต่ก่อนก็แอดมินเคยมาตั้งบูธนะครับตอนเป็นเซ็นทรัลแล้วก็บิ๊กซีช่วงใหม่ๆคนจะแน่น เยอะเลยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีห้างอ้อมแอมแถวนี้แหละเกิดขึ้น กันเยอะเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์งามวงวาน หรือไม่ก็ฝั่งพระราม7เนี่ย ก็จะมีทั้งโลตัสมี บิ๊กซีทีวานนท์อะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะก็เขาก็เลย คนก็เงียบลงนิดนึงนะครับ ก็ประมาณว่า หารกันแหละแชร์กันไป ผู้คนก็เลยทำให้ไม่ค่อย เยอะเท่าเดิมนะครับคนก็น้อยลงแต่ก็ยัง มีคนมาใช้บริการกันหนาหูหนาตาอยู่นะครับแอดมินก็เคยเข้าไปดูบ้างแหละ นะแต่ว่าแต่ก่อนมีทั้งโรงหนังมีทั้งอะไรเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่เหมือนว่าไม่เห็นโรงหนังนะครับตรงนี้น่าจะเป็นพลาซ่าธรรมดานะครับ หลังจากเลี้ยวกลับมาก็น่าจะ เป็นฝั่งทางด้านเนี่ยฮะ ซ้ายมือก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ไม่ได้แตกต่างกับ ฝั่งโน้นนะครับหลังจากมาดูฝั่งตรงนี้ แอดมินจะใช้คำว่าฝั่งซ้ายมือแล้วกันเพราะว่า จะดูฝั่งซ้ายมือเป็นหลัก เนี่ย รกร้างว่างเปล่า แต่ก็ยังมีบริษัทห้างร้าน เปิดกัน บ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่าปิดกันทั้งหมด เนี่ยตรงนี้ก็มีเปิดนิดนึง ก็ ตรงมาตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมัน ดูกันมาเรื่อยๆนะยังเป็นแนวที่ค่อนข้างที่จะพากันปิด ร้านปิดออฟฟิศนะก็จะมีเปิดบ้างเล็กๆน้อยๆโดยสรุปนะครับตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่มีการประกาศขายประกาศ อันนี้ถ้าหากขายเสร็จนี่เขาก็คงจะเป็นทำเป็นคอนโดนะครับแอดมินมองว่าอย่างนั้น ก็มาดูตามแนวตรงนี้แหละนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ปิด เยอะกว่าเปิดนะครับเปิดบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ย อันนี้ก็แอดมิน ก็มาเก็บ รายละเอียดแล้วก็บรรยากาศเพิ่มเติมนะครับนี่ ท้ายๆก็จะมีในเรื่องราวพวกคอนโดบ้างอาคารสำนักงานออฟฟิศบ้างนะครับตรงนี้ ครับสำหรับตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนวงศ์สว่างค่อนข้างที่จะ ปิดกันหนาหูหนาตาแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับตรงนี้ ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนั่นแหละนะครับก็พอ ยุคเปลี่ยนผ่านแล้วนะครับตรงนี้ถือว่าจากตึกแถวอาคารพาณิชย์เป็นคอนโดสูงๆ ค่อนข้างที่จะหลายตึกอยู่ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนวงศ์สว่าง ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆสำคัญที่สุดขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ